สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการถอดใส่ Carbon Filter นะครับ ของเครื่องดูดควัน Franke รุ่น FD6005A 604 XS ครับ นี่ก็คือภาพตัวอย่างนะครับ เราจะใช้จำนวน 2 อันนะครับต่อ 1 เครื่อง เรามาดูวิธีการถอดกันครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราถอดตะแกรงอลูมิเนียมออกก่อนนะครับ เมื่อเราถอดตะแกรงอลูมิเนียมออกแล้วนะครับ เราจะพบกับตัวคาร์บอนนะครับ มันจะติดอยู่กับตัวมอเตอร์ ส่วนวิธีการถอดนะครับ ให้เราหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ บิดออกมาเล็กน้อยครับ แล้วคาร์บอนมันจะหลุดออกมา จากนั้นนะครับ ให้เราสังเกตตรงจุดนี้นะครับ ตรงที่บริเวณคาร์บอน และตำแหน่งของตัวมอเตอร์นะครับ ทั้งสองตำแหน่งนี้นะครับ จะต้องตรงกันนะครับ เวลาใส่ จากนั้นนะครับ ให้นำตัวคาร์บอนนะครับ ประกบเข้ากับที่ตัวมอเตอร์ของเครื่องดูดควัน พร้อมกับหมุนนะครับ ไปในทิศทางตามเข็มนาฬิกานะครับ เรียบร้อยแล้วครับ หลังจากนั้นก็เอาตะแกรงนะครับ ที่เราถอดออกใส่เข้าเหมือนเดิมครับ เสร็จแล้วครับ วิธีการถอดใส่ฟิลเตอร์คาร์บอนของเครื่องดูดควันนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคน ขอบคุณมากครับ